สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผม และในวันนี้ก็มาต่อกันกับอีกหนึ่งชุดเซต meta ประจำ patch 3.0 นะครับอาวุธที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือธนูนะครับซึ่งธนูเนี่ยโดยส่วนตัวของผมผมจะเล่นเป็นธนูสายธาตุซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในภาคนี้เราไม่ได้ priority ธาตุขนาดนั้นนะครับไม่เหมือนกับภาค World ที่เราจะใส่ธาตุเต็มๆเลย แล้วก็ใส่คริธาตุเข้าไปนะครับแต่การ boost up damage ของธนูในภาคนี้เนี่ยเหมือนกับว่าฝั่งธาตุมันจะไม่ได้แรงมากเท่ากับเราไปบิวฝั่ง raw มาผสมด้วยนะครับแต่ตัวธนูเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นธนูที่ติดธาตุเอาไว้นะครับไม่ได้เป็นธนูที่ไม่มีธาตุเราจะใส่สกิลธาตุเข้าไปด้วยและหลังจากนั้นเราจะ boost up ทั้งฝั่ง raw และฝั่งธาตุของเราเลยโอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับวันนี้ผมนำบิวมาฝากเพื่อนๆทั้งหมด5ธาตุนะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งธาตุมังกรครบกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่เราจะต้องมาพูดกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ charm หรือว่า talisman ผมจะเลือกใช้ charm ที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับกับทุกบิวของเราเลยก็คือให้หา charm ที่มี slot level 3 1 slot slot level 2 1 สล็อตนะครับถ้ามี slot level 1มาด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับส่วนสกิลที่ติดมากับ charm เนี่ยผมมองว่าเป็นสกิลอะไรก็ได้นะครับในความเป็นจริงแต่ว่าถ้าติดพวก Stamina Surge หรือว่า Constitution มาได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าสกิลพวกนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการ maintain ตัว Stamina ของธนูได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวอย่างของผมเนี่ยมันจะติด Constitution มาที่ level 2นะครับมี Defense Boost มาอีก1 level ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับบิวเราเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆแล้วให้หาที่มี slot level 3 1 ช่องกับ slot level 2 1 ช่องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่ธนูอันแรกนั่นก็คือธนูธาตุไฟครับผมธนูธาตุไฟเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นธนูของเจ้าแร็กนาคาราชินะครับธนูอันนี้จะมี raw มาที่170นะครับผมใส่สกิล Attack Boost เข้าไปใน Ramp Up Skill นะครับที่ Level 4 มันจะได้ Attack เพิ่มมาอีก10นะครับที่ผมไม่ได้เลือกใส่เป็น Silk Bar Boost เอาไว้เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยกระโดดยิงสักเท่าไหร่นะครับผมจะสไลด์ยิงซะมากกว่าผมก็เลยเลือกใส่เป็น Attack Boost เอาไว้น่าจะดีกว่านะครับ raw ของมันก็จะกลายเป็น180นะครับมีธาตุไฟติดมาที่33มี Affinity ติดมาที่ 30% นะครับมี slot level 2 1 ช่องและ slot level 1 อีก 2 ช่องครับผมและ shot type หลักๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นประเภท Pierce นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่สกิล Pierce เข้าไปด้วยนั่นเองต่อมาเรามาดูทางฝั่งของชุดเซตกันเลยนะครับหลักๆแล้วเราจะเลือกใส่เป็น Mighty Bow Feather เอาไว้ที่หัวนะครับอันนี้ผมจะใส่เหมือนกันทุกเซตเลยนะครับเพราะว่าหมวกอันนี้เนี่ยจะให้สกิล Blow Charge Plus กับเรามานะครับเสื้อส่วนที่2ผมจะเลือกเป็น White Mail S เอาไว้นะครับส่วนแขนเลือกใส่เป็น Valtryek Blaze ส่วนกางเกงจะเลือกเป็น Chrome Metal Coil นะครับและส่วนรองเท้าจะใช้เป็น Ragna Grief ครับผมส่วนทางฝั่งของสร้อยเนี่ยก็จะเป็นสร้อยตัวเดิมที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับสร้อยที่มี slot level 3และ slot level 2ซึ่งวิธีการใส่สกิลในตัวของชุดเซตของผมนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกชุดเซตเลยก็คือเราจะเลือกใช้ตัวเสื้อที่มี slot level 3กับ slot level 2และ slot level 1เอาไว้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นสกิล Pierce Critical แล้วก็ธาตุนะครับหลักๆเป็นแบบนี้เลยก็คือ ไม่ว่าธนูเราเป็นประเภทไหน เราก็จะใส่สกิลนั้นนะครับ เป็น Pierce ใส่ Pierce เป็น normal rapid ใส่ normal rapid เป็น spread ก็จะใส่ spread นะครับ อันที่ 2 จะใส่เป็น critical และอันที่ 3 จะใส่เป็นสกิลธาตุนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าบิวของเราเป็นธนูธาตุอะไร ในส่วนของถุงมือเนี่ยผมจะใส่เป็นถุงมือของ Valtryek เอาไว้นะครับ ถุงมืออันนี้มันจะได้สกิล Tenderizer หรือว่า Weakness Exploit มาที่ level 2นะครับ ใส่ gem Weakness Exploit เข้าไปอีก1อันก็จะได้ level 3 ส่วนกางเกงก็เหมือนกันสกิลเนี่ยจะเหมือนกับเสื้อเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้าครับผมรองเท้าที่ผมเลือกใช้เป็น Ragna Grip เนี่ยมันจะได้สกิล Constitution มาที่ level 2 และได้ Stamina Surge มาอีก2 level นะครับ ช่อง level 1 เราก็จะใส่ธาตุเข้าไปนะครับ และสุดท้ายในตัวสร้อย เราก็จะใส่เหมือนในเสื้อกับกางเกงเลยเช่นกันนะครับ ใส่เป็น Pierce กับ Critical เอาไว้ครับผม ซึ่งสรุปรวมแล้ว build นี้เราจะได้ธาตุมาเต็มเลยนะครับ ที่เลเวล5ก็คือธาตุไฟ Constitution Level 4 Crit Boost เต็ม Weakness Exploit เต็มนะครับ Stamina Surge ก็เต็ม เพราะว่าเราจะเหลือช่อง Level 2 อยู่ 1 ช่องนะครับ ในตัวของธนู เราจะเลือกใส่ Gem Refresh เข้าไปนะครับ จะได้ Stamina Surge มาอีก 1 อัน Skill Pierce Up ก็จะเต็มนะครับ แล้วก็ Bow Charge Plus ที่เหลือเนี่ยเป็นสกิลที่แถมมาแล้วนะครับ ไม่ได้มีผลกับ build เลย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าใน build ของธาตุไฟเนี่ยเราไม่ได้ใส่สกิล Critical เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่า Critical ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80%นะครับสำหรับ build ธนูธาตุไฟ ถ้าเราโจมตีที่จุดอ่อนเราจะได้ cri มา 50%แล้วนะครับ ตัวอาวุธเนี่ยมันจะมี cri ติดมาแล้ว 30%ซึ่งมันเหลืออีก 20%กว่าจะเต็มร้อยผมคิดว่าตรงนี้เราไปใช้น้องแมว Boost Up เอาดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ cri เปลืองสกิลเปล่าๆนะครับ build ต่อมาก็คือธนูธาตุน้ำแข็งนะครับ ธนูธาตุน้ำแข็งเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นธนูของเจ้าคูชาร่าเดอร่านะครับ ธนูอันนี้จะมี Attack สูงมาที่ 180 นะครับ มีธาตุน้ำแข็งติดมาที่ 37 มี Affinity ติดมาด้วยนะครับที่ 15%มีสล็อตเลเวล1อีก 1 ช่อง และมี Shot Type เป็นประเภท Pierce นะครับ ซึ่งตัว Ramp Up Skill ของธนูนี้เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น Kushala Daora Soul นะครับ สกิล Kushala Daora Soul เนี่ยวิธีการทำงานของมันก็คือในกรณีที่เราโจมตีใส่ monster โดนฮิตแรกแล้วนะครับ มันจะทำการบวก Affinity ให้กับเรา 25%นะครับ และหลังจากนั้นถ้าเรายิงโดนฮิตที่ 2 มันจะบวกเป็น 30%ครับผม แต่ว่ามันจะ max อยู่แค่ 30%นะครับ เพราะฉะนั้น build นี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ Critical เพิ่มเลยนะครับ เพราะว่า Critical ของเราก็จะสูงอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวอาวุธเนี่ยติดมาแล้ว 15 แล้วก็บวกอีก 30 จากสกิลนะครับ ก็คือประมาณ 45 เลย ซึ่งใน build เนี่ยก็จะเหมือนเดิมกับธาตุไฟเลยนะครับ แต่ว่าสกิลจะแตกต่างกันนิดหน่อย ตรงที่เราไม่สามารถใส่ Ice Attack ได้เต็มเท่ากับ Fire Attack นะครับ เพราะว่าในตัวของธนูเนี่ยมันมีช่องสล็อตเลเวล1อยู่แค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ สกิลที่เหลือคือใส่เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ Stamina Surge จะน้อยกว่าไป1 level นะครับ Stamina Surge ใน build นี้จะเหลือแค่เลเวล2นะครับ สกิลที่เหลืออย่างอื่นก็คือเหมือนกับธาตุไฟหมดเลยนะครับ ซึ่ง Critical ของ build นี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 95% นะครับ ถ้าเราโจมตีที่จุดอ่อน เพราะเราจะมี Weakness Exploit มาที่ Level 3 นะครับ บวกกับสกิลตัว Kushala Daora Soul แล้วก็ cri ที่อยู่ในอาวุธอยู่แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็น 95%ตลอดเวลา ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็น build อีกหนึ่ง build ที่ดีมากๆเลย บิวต่อมาก็คือบิวของธนูธาตุน้ำนะครับธนูธาตุน้ำเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นธนูของมิตซูซึเนะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วธนูน้ำเนี่ยเราสามารถใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับนั่นก็คือธนู Rampage ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า damage ของธนู 2 อันนี้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับเท่ากันเลย แต่ที่ผมเลือกใช้เป็นธนูของมิตซูซึเนะเพราะว่าผมไม่อยากไปฟาร์ม Rampage นะครับเพราะว่าผมจะเลือกธนูสายฟ้าเป็นธนู Rampage แทนธนูของมิตซูซึเนะนะครับจะมี Attack มาที่ 210 เลย มีธาตุน้ำติดมาที่ 21 นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ 15 นะครับ เราใส่ Ramp Up Skill เข้าไปเป็น Water Boost Level 2 ก็กลายเป็น 21 นะครับสำหรับธาตุน้ำ จะมี Affinity ติดมาด้วยนะครับที่ 10%มี Slot Level 1 อีก 1 ช่อง แต่ทางฝั่งของธนูธาตุน้ำเนี่ยเขาจะมี Shot Type เป็นประเภท Rapid นะครับ เพราะฉะนั้นใน build ของเราเราจะทำการปรับเปลี่ยนสกิลนิดหน่อยนะครับ มาดูตัว build กัน ซึ่งใน build นี้ส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือทางฝั่งของรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นรองเท้าของคาดาชิกรีฟหรือว่าโทบิคาดาชินั่นเองนะครับ รองเท้าตัวนี้จะได้สกิล Constitution มาที่เลเวล1นะครับ จะได้ Critical Eye มาที่เลเวล2แล้วก็มี slot level 2อีก 1 ช่องและ slot level 1อีก 1 ช่องนะครับ สกิลที่ผมใส่เข้าไปในรองเท้าก็คือ Constitution นะครับ เพิ่มไปอีก1เลเวลแล้วก็ใส่สกิล Water Attack เข้าไปนะครับ ซึ่งใน build นี้เนี่ยเราจะได้ธาตุน้ำมาที่เลเวล4นะครับ มี Constitution อยู่ที่เลเวล4นะครับ มาจากรองเท้า 2 แล้วก็จากสร้อยของผม2นะครับ Critical Boost ก็จะเต็ม Weakness Exploit ก็จะเต็มนะครับ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างก็คือการใส่สกิลในเสื้อนะครับ การใส่สกิลในเสื้อเนี่ยเราจะเปลี่ยนสกิลตรงนี้ไปนะครับ เป็น Force Shot Force Shot เนี่ยมันจะได้สกิล Normal Rapid Up มานะครับ มันจะทำการ Boost Up Damage ประเภท Rapid ขึ้นไป แตกต่างจากธาตุไฟและธาตุน้ำแข็งนะครับที่เราจะใส่เป็น Pierce เอาไว้ แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นเลเวล1อยู่เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราใส่ไม่ได้นะครับ มันแปลว่าผมยังไม่ได้ใส่ครับผมเพราะว่าผมยังหา gem ไม่ครบนะครับ ผมยังมีอยู่แค่อันเดียว แต่ว่าตรงช่องสล็อตเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเอาไว้นะครับ ก็คือทำไว้รอใส่ gem ตอนหา gem ครบเลยนั่นเอง เราก็จะได้ normal rapid up มาที่เลเวล3เลยเหมือนกันนะครับ จะมี critical eye ติดมาที่เลเวล2ที่แตกต่างจากบิวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือบิวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่ได้ใส่ critical eye นะครับ เราจะมี stamina surge มาแทน เราจะเลือกใส่เป็นรองเท้าของแลกนาคาดาชิใช่ไหมบิวนี้เราจะใส่เป็นรองเท้าของโทบิคาดาชิครับผม ซึ่งตัว critical ของบิวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 70%นะครับ ในกรณีที่เราโจมตีที่จุดอ่อนนะครับ เราจะได้ 50%จาก Weakness Exploit และตัวธนูเนี่ยมันจะมี Critical มาแล้วที่ 10%นะครับ ใส่เข้าไปอีก2 level ที่ Critical Eye ก็จะกลายเป็น 70%นะครับ ซึ่งถ้าเราจะ boost up ตัว Critical ของเราให้เต็มร้อยเราก็จำเป็นต้องใช้ Skill Rousing Roar ของน้องแมวของเรานะครับ และบิวต่อมาก็คือบิวธนูธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ ธนูอันนี้คือ Rampage Bow S นะครับ มันไม่ใช่ธนูของเจ้านาวานะครับ ที่เห็นว่าหน้าตามันเป็นธนูนาวาอันนี้ผมเปลี่ยนหน้าตามันไปแล้วนะครับ ธนูตัวนี้ถ้าเราอัพมาเต็มแล้วนะครับ จะมี Attack อยู่ที่ 215 มีธาตุมาที่ 25 นะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นธาตุสายฟ้า ถ้าเพื่อนๆจะใช้ธนูน้ำเป็นแบบนี้ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย แต่ส่วนตัวผมจะเลือกใช้เป็นของมิตซูซึเนะเอาไว้นะครับ มี Arc Shot เป็นแบบ Affinity นะครับ แล้วก็มี Shot Type เป็นประเภท Rapid ครับผม ซึ่งการใส่ Ramp Up ของธนูตัวนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าประมาณนี้เลย อันแรกเราจะใส่เป็น Element Boost เอาไว้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เราจะเลือกเป็น Thunder หรือว่าธาตุที่เราต้องการจะเล่นนะครับ อันที่ 3 เลือกเป็น Firing Rapid นะครับ ผมมองว่าการยิงเนี่ยประเภท Rapid หรือไม่ก็ Pierce น่าจะแรงที่สุดนะครับ ประเภท Spread เนี่ยมันจะยิงค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับตัว monster ต่อมาผมจะเลือกใส่เป็น Power Coating แล้วก็ Exhaust Coating เอาไว้นะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้มันจะ boost up attack ให้เราเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับ และอันสุดท้าย Arc Shot เนี่ยเราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ แต่ผมก็เลือกเป็น Affinity เอาไว้นะครับ ซึ่งตัวของ Arc Shot เนี่ยถ้าเป็นแบบ Affinity ถ้าเรา buff ตัวเองแล้ว มันจะบวก Affinity เพิ่มอีก 15% นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสกิลก็จะแตกต่างจาก build ธาตุน้ำของผมเมื่อกี้ไปนิดหน่อยนะครับ เราจะเลือกใช้ build เหมือนกับตัวของธาตุน้ำเลยก็คือใช้รองเท้าเป็นของโทบิคาดาชินะครับ เราจะได้ Critical Eye มาที่ Level 4 นะครับ build นี้เราจำเป็นจะต้องใส่ Critical Eye ด้วย เพื่อที่จะ boost up Critical ของเราขึ้นมาให้อยู่ประมาณ 70 เท่ากันกับ build อื่นนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือเราจะเสีย Thunder Attack ไปนะครับ สกิลธาตุเราจะใส่ได้แค่ Level 3 เท่านั้น เพราะว่าในตัวอาวุธเนี่ยมันไม่มีสล็อตเลเวล1อยู่นะครับ ถ้าเป็นในของมิตซูซึเนะมันจะมีสล็อตเลเวล1อยู่ครับผม และอีกอย่างที่เสียไปก็คือเราจะเสียสกิล Critical Boost ไป1 level นะครับ เราไป trade เอา Critical Eye มา และเราก็เสีย Constitution ไปอีก1 level เช่นกันนะครับ ถ้าเป็นใน build ของมิตซูซึเนะเนี่ยเราจะมี Critical Eye อยู่แค่เลเวล2นะครับ ก็คือติดมาจากรองเท้าอยู่แล้ว แต่เป็นใน build นี้ผมเลือกที่จะใส่เป็น Critical Eye หรือว่า Gem Expert เข้าไปอีก 2 อันนะครับ ลด Critical Boost แล้วก็ลด Constitution ลงครับผม สกิล Normal Rapid Up เนี่ยก็คือยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ เป็นสกิล Boost Up Damage ที่สำคัญที่สุดเลย ต่อมาก็คือ build ธนูธาตุสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือธาตุมังกรนั่นเองนะครับ ซึ่ง build ธนูธาตุมังกรที่ผมเลือกใช้ตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นของเจ้าวาลทริกอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วธนูที่ผมมองว่ามันดีสำหรับธาตุมังกรนะจะมีอยู่ 2 อันก็คือธนูวาลทริกกับธนูของอิบุชิครับผม ซึ่ง damage ของอิบุชิเนี่ยมันจะสูงกว่าฝั่งรอ แต่ธนูวาลทริกมันจะสูงกว่าฝั่ง Dragon Element ครับผม ธนูอันนี้เนี่ยมันจะมี Attack มาที่ 188 นะครับ ตอนแรกมันจะมา 180 ผมใส่ Attack Boost เข้าไปที่ Level 3 นะครับ ก็จะกลายเป็น 188 มีธาตุมังกรมาที่ 39 นะครับ ถือว่าสูงมากๆเลย ไม่มี Affinity ที่ติดมานะครับ แต่ว่าจะมี slot Level 2 มาอีก 1 สล็อตครับผม แต่สิ่งที่ต่างจากธนูอันอื่นไปนะครับ นั่นก็คือธนูอันนี้มันเป็นแบบ spread ครับผม โดยส่วนตัวผมที่ผมลองเล่นดูนะครับ ธนูแบบ spread เนี่ยจะยิงค่อนข้างยาก ยากที่สุดในทั้ง 3 รูปแบบเลย แต่ว่าในกรณีที่เพื่อนๆเปลี่ยนธนูอันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นธนูของเจ้าอิบุชินะครับ ธนูอิบุชิเนี่ยมันจะมี Type Shot ที่เป็นแบบ Rapid นะครับ จะใช้อันนี้ไปก็ได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆมองว่าแบบ Spread ยิงยากนะครับ แต่บิวเนี่ยเราจะใช้เหมือนกันเลย ซึ่งก็จะเห็นว่า build skill เนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนกับทางฝั่งของ build ธาตุสายฟ้าเลยนะครับ ก็คือผมจะใช้ build เดียวกันเลย แต่ว่าผมจะเปลี่ยนสกิลไปนั่นก็คือเปลี่ยนจากสกิลตัวของ normal shot เป็น spread up นะครับ spread up เนี่ยผมก็ยังมีอยู่แค่อันเดียวเหมือนกันนะครับ ทางฝั่ง gem กำลังไล่ฟาร์มอยู่เลย ตอนนี้ผมขาด gem spread อีก 2 อัน แล้วก็ขาด gem normal rapid อีก 2 อันนะครับ ทางฝั่งของธาตุมังกรเนี่ยเราจะใส่ได้แค่เลเวล3เหมือนกับธาตุสายฟ้าเลยนะครับ ใน build นี้เราจะได้ Critical Eye มาที่เลเวล4นะครับ แล้วก็ได้ Critical Boost เต็ม แต่สิ่งที่ต่างไปจากธาตุสายฟ้านะครับ นั่นก็คือเราจะได้สกิล Critical Boost ที่สูงกว่านะครับ เราจะใส่ Critical Boost ได้เต็ม Max ที่เลเวล3เลย เพราะตัวของธนูเนี่ยมันจะมีสล็อตเลเวล2มาด้วยนะครับ อีก 1 สล็อต Weakness Exploit ก็เต็มเหมือนกันนะครับ Constitution ก็เท่ากันอยู่ที่เลเวล3 Bow Charge Plus Dragon Attack นะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนธนูอันนี้เป็นธนูของเจ้าอิบูชินะครับ เราก็แค่ลดสกิล Critical Boost ลง1 level นะครับ เพราะว่าธนูของอิบูชิเนี่ยมันไม่มีสล็อตมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสกิล Spread Up เป็นสกิล Normal Rapid Up นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ build ที่ Perfect ออกมาแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับ build ธนูทั้ง 5 ธาตุก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่อยู่ในระดับ God Tier นะครับสำหรับธนูเนี่ยยิงแรงมากๆเลย ไม่เคยคิดว่าธนูจะยิงแรงขนาดนี้นะครับเท่าที่ผมลองเอาไปเล่นมาจัดการ monster ได้อย่างรวดเร็วมากเลย แต่ข้อเสียของ build ธนูที่ผมได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Defense นะครับธนูเขาเป็นอาวุธประเภทยิงไกลนะครับเวลาเขาโดนตบจาก monster เนี่ยจะโดนตบแรงกว่าอาวุธประเภทตีใกล้อยู่แล้ว และตัว build เนี่ยก็จะมี Defense ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมแนะนำว่าให้พยายามอัพตัวของชุดทุกชิ้นเนี่ยให้ level max เลยนะครับผมเอาธนูออกไปเล่นบางครั้งโดนมอนตบแค่ 2 ครั้งเนี่ยก็ดับไปเลยก็มีนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ มีตรงไหนอยากแนะนำว่าบิวของผมควรปรับตรงไหนได้อีก boost up damage ตรงไหนได้อีก หรือว่าใส่สกิลเพิ่มเติมอะไรตรงไหนได้อีกก็ leave ไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ มาคุยกัน ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ